ชอบอ่ะ ชอบเพราะว่าเด็กรุ่นใหม่นะไม่ค่อยฟังอาจารย์ ถามแล้วก็ตอบแบบรำคาญเราอ่ะเราถามจนอาจารย์ถอดใจว่ามีคนบอกให้อาจารย์เป็นยูทูบเบอร์มา3 ปีแล้วนะ
อ๋อเหมือนแม่ปอยเลยครับ
ไม่มีใครสอนกูเลยกูก็คุยมันก็พูดแบบพูดเหมือนง่ายอ่ะ
ครับ ครับ
อาจารย์เล่นเฟซบุ๊กไหมเล่นเนี่ยเอานั่นแหละก็แบบนั้นแหละ
ครับ
มันใช่ไหมวะ
อืม
นะถ่ายทอดสดแล้วนะครับ
โอเคค่ะเอายัง สวัสดียัง
โอเคนะเนี่ย
ครับนะครับเดี๋ยว สถานีให้คัดก็คัดนะครับ
ส่งสัญญาณให้นะ
ป๋าพร้อมนะครับ ร้อยเอาหลอดหลบนะหลอด
พี่ศรีอะ
ปอยวางไว้ข้างล่างดีไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรฮะ
ทิ้งไปเลย ไอ้ตรงนี้มีหน้าจอพี่ศรีเนี่ยเยอะมากเลย
เดี๋ยวปอยจะกินน้ำไงครับ
กินได้กินให้เสร็จก่อน
ลุง อ๋อโอเคต้องกินให้เสร็จก่อนนะครับ
แล้วก็เลิก
เวลาพูดมากเราหิวน้ำ
บอกว่ากินให้เสร็จก่อนแล้วเลิก
ได้ครับมันปอยขอไว้
ไม่พุ่มกับว่าสั่งด้วยเริ่มก็บอกเลย5 4 3 2
ดีขึ้นไหมครับอ่ะ
โอเคนะครับพร้อมไหมฮะ
ไม่ให้เข้าแล้วนะ
พร้อมนะครับห้ามเดินแล้วครับ ป๋านับเลย5 4 3 2
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ Café OnLine นะคะช่วงเวลาจากนี้ไปจะเป็นช่วงเวลาดีๆนะคะที่พี่ศรีเองรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะที่จะมาสัมภาษณ์กับกูรูนะคะซึ่งเป็นรุ่นลูกนะคะดูสิคะหน้าเด็กขนาดนี้อายุ
อืม
28 เองค่ะใช่ไหมไม่ใช่นะคะแนะนำกันก่อนนะคะพี่ศรีนะคะศรีวรรณอมรพูลชัยนะคะและผู้ร่วมรายการของเราวันนี้แนะนำตัวด้วยค่ะ
ไม่ใช่ 39 ผมปอยนะครับมนุเชษฐ์ศรีเมฆนะครับผมนะ
วันนี้ใช่สีเมฆนะคะเดี๋ยวมาฟังเรื่องราวดีๆกันนะคะว่าวันนี้คุณปอยจะมาเล่าอะไรให้เราฟังนะคะและพี่ศรีจะสัมภาษณ์แบบไหนเจาะลึกกันยังไงนะคะเพราะว่าตอนนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าการที่เราเนาะพี่ศรีต้องเอาตัวเองเป็นหลักก็คือพี่ศรีเนี่ยอายุ60แล้วรู้สึกว่าทำยังไงให้เรามีค่าทำยังไงไม่ให้เหี่ยวไม่ให้เฉาไม่ใช่ไปซื้อครีมหน้าเด้งนะคะคุณแต่ทำให้การสร้างคุณค่าของเราขึ้นมาบนโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปตอนนี้มันไปเมตาเวิร์สแล้วแต่บอกตรงๆนะคะโลกเล็กๆพี่ศรีไม่รู้จักเท่าไหร่พี่ศรีรู้จักแต่ LINE กับ Facebook
อืม
แต่มันมีอีกโลกนึงที่อยากสนใจมากเลยคุณปอยขามันก็คือโลกของ YouTube
ยูทูบอืม
พี่ศรีรู้จักแบบไหนพี่ศรีรู้ในแง่ของการเปิดเพลงฟัง
อืม
เห็นเขาบอกว่าการเป็นยูทูบเบอร์มันสามารถสร้างรายได้ให้จริงหรือเปล่าคะ
จริงครับจริง
โอ้ยแล้วมันทำยังไงอันนี้คือตื่นเต้นมากเลยเพราะว่า
อืม
มีความรู้สึกว่าการเป็นยูทูบเบอร์มันยากหรือมันง่ายคะ
ถ้าโดยส่วนตัวปอยว่ามันง่ายแต่ปอยพอจะเข้าใจว่าบางทีคนที่ไม่เคยทำจะเข้าใจว่ามันยาก
ใช่เพราะว่าอย่างพี่ศรีนะไม่เข้าใจ
ใช่ไหมอ๋อ อืม
แต่มีความรู้สึกว่าเห็นคนที่เป็นยูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็เล่าเรื่องอะไรง่ายๆ
อืม
เล่าเรื่องใกล้ตัวหรือเล่าเรื่องที่เขามีความรู้มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญ
อืม อืม
แล้วมันก็กลายเป็นยูทูบเบอร์ได้
อืม
พี่ศรีก็เลยไม่รู้ไม่เข้าใจว่ามันมี step หรือมันมีกระบวนการขั้นตอนในการที่เราจะเป็นยูทูบเบอร์
อืม
ยังไงยากหรือง่ายหรือมีขั้นตอนซับซ้อนแค่ไหนคุณปอยช่วยอธิบายเฉลยหน่อยค่ะ
จริงๆแล้วในแอปของ YouTube อะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะ insert เพิ่มเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือว่า
ค่ะ
อ่า ในฟังก์ชันของ YouTube จะมีให้เรากดเครื่องหมายบวกใช่ครับ
แล้วก็มากดตัวบวก
ครับ
แล้วก็ไปเลือก
อืม
ไอ้คลิปวิดีโอนั้น
ใช่ครับ
เพื่อจะโพสต์ลงไปใน YouTube เลย
ใช่ครับใช่
แค่นั้นเองเหรอ
ครับ ใช่ครับจริงๆเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ที่เขาบอกว่าคลิปสองคลิปตัวเดียวกันจะโพสต์สองอันก็ได้
ค่ะ อืมค่ะ
จะโพสต์ สองที่เลยก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นในแง่ของนักการตลาดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่ได้ใช้คลิปไปโพสต์สองอันตอนนี้เราทำอะไร
อา